นี่นะฮะ ทุ่นระเบิด เดี๋ยวลองวิธีนี้ดู โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้มาดูอาการทุ่นกันนะ
โอ้ย นั่นไง พันล็อกอุ้ยปล่อยเส้นได้ ดูหน้าดูหน้า
เย้ ว้าว The best ของทริปนี้ ผมค่อมเจ็บหลังเหีย
อ๋อ น่ากลัวนะครับน่ากลัว ค่อนข้างจะอันตราย
ไปขนของครับ
แต่บอกไว้ก่อนนะคนดอยนี่ช่วงนี้เจ็บป่วยกันนักนะครับ เอาหมูอู้ด้วย
ของเยอะเลยทุกคน เราต้องไปตรงนู้นนะครับ เรียบร้อยทุกคน ขอบคุณที่จ้ามากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงสบายดีไม่เจอกันถึงปีอ่ะ
ไปดี เกือบปีฮะเกือบปี
โอ้โห ขอบคุณมากดูของพี่จาช่วยขนนะทุกคนจากนู้นนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงยังหมายที่ผมจะมาตกปลาแล้วบรรยากาศดีมากทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยชอบตอน feel แบบขับรถมามากนะฮะ คือมันได้เจอหลายๆอย่างได้เจอ ธรรมชาติสองข้างทาง เจอช้างเจอแบบเสน่ห์ของการเดินทางก็คือพวกนี้แหละครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรบ้างในสถานที่ต่างๆนะแต่มันสุดยอดมากนะครับ ตอนนี้ กว่าพวกเราจะขนของกันมาเยอะมากนะทุกคน ระยะประมาณ200 เมตรมีนะครับเหนื่อยมากของพวกเราเยอะมากนะครับทุกคนต้องบอกได้เลยว่าที่เนี่ยมันมีปลาในนะทุกคนทริปนี้จะเป็นการตามหาปลาในนะฮะก็มาร่วมลุ้นกันนะครับผม โอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาเริ่มตกปลากันนะครับวันนี้นะผมตกเป็นระยะ 4.5 นะครับเป็นแบบไม้ตายเนาะส่วนตะขอที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นเบอร์ 5 ที่ใช้อยู่นะครับผมเป็นของชินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับผมทุกคนสุดยอดมากนะครับ มีใช้กันหรือยังนะไปลองใช้ดูนะครับทุกคนที่นี่ปลาเล็กเยอะมากทุกคนแต่ว่าถ้าเราหนีได้สำเร็จเนี่ยมีโอกาสได้ปลาใหญ่นะครับ คือลงไปมันตอดเลยนะ ปลาเล็กอะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมตกมาได้สักพักแล้วนะครับปลาเล็กเยอะมากเยอะแบบลงไปมันแบบ ตลอดเวลาเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปลาเล็กอะมันเยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาโกโปรเนี่ยลงน้ำไปดู นะทุกคนไปดูกัน วัดไม่ถูกเลยไม่รู้จะวัดจังหวะไหนเห็นหรือยังครับว่าใต้น้ำปลาเล็กมันเยอะขนาดไหนอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นทุ่นใหญ่ตะกั่วใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ผมตกเป็น2ตะขอนะเป็นเม็ดหนึ่งแล้วก็ผงนี่คือล่อไอ้พวกปลาเล็กนี่แหละให้มันไม่กินเม็ดเรานะ ว้าย เนี่ยมันเป็นปลาพวกนี้เยอะเห็นไหมทุกคนอันนี้ตะขอใหญ่นะเนี่ย คือโยนอาหารไปยังไม่ตกนะทุกคนมันแบบมันมาทุกทิศทางเลยแล้วพุ่งใส่เลย <laughs> สุดๆเลย ลักษณะอย่างนี้ผมว่าต้องรอตอนกลางคืนครับคือปลาเล็กมันจะไม่ค่อยกินละตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบลุ้นปลาที่มีไซส์มากขึ้นนะ ว้ายเยอะชิบเป่งเลยปลาเล็กเนี่ยฮะมันเป็นปลาขี้ยอกนะทุกคนเห็นไหมเยอะมากตัวไซส์เนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นหมื่นๆอะอาหารลงปุ๊บมัน แบบ สุดๆนะฮะผมว่าตอนกลางคืนอ่ะสนุกแน่เพราะว่าปลาพวกนี้จะไม่กินกลางคืนนะครับนั่นแปลว่าเรามีโอกาสที่จะโดนปลาใหญ่นะครับแต่เช้านี้ก็ไม่มีทางเลือกครับตกกันต่อทุกคนผมจะใช้วิธีนี้นะล่อปลาเล็กออกไปเห็นไม้ไผ่ไหมครับผมจะเอาอาหารนะใส่ในรูนี้ นะครับแล้วก็โยนลงไปแล้วมันก็จะตั้งแบบนี้ใช่ไหมอาหารมันก็จะอยู่นี่ค่อยๆออกนะเมื่อกี้โยนลงไป2อันละ นี่ โยนไปให้มันลอยเหมือนทุ่นนะ นี่นะแล้วผมจะโอบตรงนี้ ให้ปลาเล็กอะมันตามออกไปนะทุกคน นี่นะฮะ ทุ่นระเบิด เดี๋ยวลองวิธีนี้ดู
โดนแล้วป่ะโดนแล้วป่ะมาแล้ว
เฮ้ย เอ้ยปลานิล
<laughs>
เจ้าถิ่นแตกแล้ว
ถิ่นแตก
มาแล้ว นี่มาลูนแตกแล้ว
ปลานาน ปลานานตัวแรก
โอเคครับผม
<laughs> โดนแล้วตัวที่สอง
โอ้
แต่
เฮ้ย
ฝาฟางได้เลย
โอ้โห
ไอ้มาตาดี จุฟูนยังหันอยู่
ฮัน เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มีไซส์
อุ้ย โอ้ปลาฟาว สลุ้น
อะไรวะ เขาเพิ่งมาแท้ๆเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้มาดูอาการทุ่นกันนะเพราะว่ามันมืดนะฮะก็ส่องแต่ทุ่นแล้วกันมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับคืนนี้
ก็ไม่มีประสบการณ์ในไปเกาหลีอ่ะ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห ไม่โดน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย กินแล้วแม่งหยุดว่ะ
ไม่ใช่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โห ไม่ถูกได้ไงวะ อย่าบอกนะว่าป่าน้อยยังอยู่ที่ผมอยู่เนี่ย
น่าจะครับ
เฮ้ย ฉันไม่ต้องการเธอ แต่ที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ใช่ทุ่นเรืองแสงนะทุกคนผมใช้ไฟฉาย black light นะฮะเคยมีคนถามนะก็ถือโอกาสตอบคลิปนี้แล้วกันนะครับ
ไปแล้วกัน
โอ้โหอะไรวะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาไปเลย
โดน
โอ้โห โอ้โหจะเอาจังหวะไหนเลยอะ ถอนถอน เฮ้ย กินมันปลานิลเลยตัวนี้ อุ้ย จุ๊บ มีมาถูกวะโอเคทุกคนที่นี่อากาศหนาวมากนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มนะผมก็ตกมาจนถึงประมาณ4 ทุ่มแล้วนะฮะไม่ไหวก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนโอ้ my god บ๊ายบาย และเช้านี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมมาตามหาปลาผมไม่คิดเลยว่าความฝันในวัยเด็กของผมจะเป็นจริงในวันนี้นะครับผมชอบที่จะมาเสพธรรมชาติมาเจออะไรที่มันเป็นสีเขียวไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าผมจะพาเด็กชายคนนั้นน่ะมาเจอธรรมชาติได้แบบนี้และเสพติดมันเกินความฝันในวัยเด็กของผมจริงๆที่ผมได้มาเสพธรรมชาติแบบนี้นะครับหรือว่าผมจะเสพติดสีเขียวมันทำให้รู้สึกผ่อนคลายมันทำให้รู้สึกดีเหมือนกับบรรยากาศณอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ได้สัมผัสมันไปพร้อมๆกับผมในทริปนี้และเช้านี้พวกเราก็ต้องมาตามหาปลากันต่อนะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของพวกเราไปตกปลากันครับผม ปลานิลเล็ก มาฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เราดักกุ้งไว้เมื่อคืนนะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่า ไม่กอด ปึ๊บ โอ้โหกุ้งเต็มเลย เนี่ยเห็นไหมทุกคน ตัวใหญ่มาก เต็มเลย เนี่ย ทุกคนดู เห็นไหมโห โหทุกคนดู เห็นไหม ไม่เห็นเห็นไหมทุกคนเยอะเปล่าสุดยอด <laughs> เดี๋ยวไปตกปลานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเผื่อเอาไปทำอาหารด้วยนะ โอเค มาแล้วปลานิล นี่ ปลานิลกินกุ้งนะฮะทุกคน ปลานิลน้อย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอากุ้งนะครับมาทำอาหารนะฮะก่อนอื่นก็อันนี้เป็นน้ำเย็นนะฮะเดี๋ยวผมจะเอากุ้งมานอกน้ำเย็นจึ๊กให้มันตายเห็นไหม เรียบร้อยเลย ตายเหี้ยอะไรแม่งดิ้น ก็ นอกน้ำเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยล้างเนาะโอเคทุกคนนี่ก็เป็นกุ้งทั้งหมดแล้วก็ปลาที่เราได้นะฮะโอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน ดูดิเนี่ย ใหญ่ไหม นี่ใหญ่มากทุกคนผมจะทำเป็นเมนูทอดกรอบนะฮะแป้งทอดกรอบนะครับ ตามด้วย ผง สวรรค์นะฮะผงปรุงรสนะครับ อร่อยเพราะผงนี่แหละฮะต่อไปฮะอายิโนโมโตะ คน ต่อไปก็เราจะเอากุ้งลงไปคลุกเลยครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะฮะ แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้แป้ง มันเคลือบ พวกนี้นะครับประมาณนี้เลยทุกคน ฮ่าฮ่า เฮ้ย หอมว่ะทุกคน โอเคประมาณนี้ฮะต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันนะครับทุกคน เปิดแก๊ส บุ้มใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องรอน้ำมันมันเดือดนะทุกคนเพราะว่าเราจะทอดไฟอ่อนแล้วก็ ให้มันกรอบนะฮะพร้อมยังทุกคน นี่นะฮะทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะนะ แล้วก็ใช้หม้อนะฮะทุกคน ยากตรงไหนใส่ไปเลยครับไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนี่แหละคือเสน่ห์ของการแคมปิ้งอ่าฮะ โอเค สุกแล้ว ไม่ใช่สุกสิ แม่งเกินสุกไปแล้ว นี่นะครับ ยูฮูทุกคนนี่ครับ โอ้โห ฟังจากเสียงที่ผมตักเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะกรอบน่าดูนะทุกคน ฮ่าฮ่า ได้ยินเสียงไหมทุกคน กรอบแน่นอนฮ่า โอเคครับผมทุกคนเมนูต่อไปครับเป็น ออสปลานะฮะนี่นะครับเป็นเครื่องแกงผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ว้าว ปลาลงไป ว้าว โอเค ปิดฝาครับ โอเคทุกคน ชุบ โรยด้วยผักชีกับต้นหอมนะครับ เรียบร้อยครับผม เมนูออกปลานะฮะก็นี่นะครับ กุ้งทอดกรอบนะครับมาโอเคมาชิมกันครับทุกคน กรอบมาก อร่อย โอ้โห น้ำลายไหล สุดยอดครับเนี่ยเมนูออกปลา กับข้าวสวยร้อนๆนี่ทุกคนนี่ หวานเจี๊ยบทุกคนปลาธรรมชาติกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับสุดยอดจริงๆเลยทุกคน หม่ำ อร่อย แต่เผ็ดไปนิดนึง อ้าว ผลงานปลารวมของพี่สาเฮ้ย
ปลารวม
ผมเอาไปกินหนึ่งตัวละนะครับ นี่ดูพี่เขานะมาทีหลังอะ ดังกว่า <laughs> นี
ไอ้ส่งตัวอ่ยู่นะพี่
ปลานิลกับปลาในไซส์สวยอยู่นะเฮ้ยยะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่
ครับผม
<laughs> โอเคทริปนี้ก็ขอบคุณพี่ซามากนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่
ขอบคุณมากๆได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องขนของอีกไกลครับนู่นทุกคนโอเคมาเดี๋ยวมาดูปลารวมของผมนะฮะ นี่ครับทุกคนปลารวมผม <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้ามาแก้มือใหม่ครั้งนี้เก็บขยะกลับทุกคน โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของ PAD นะโอเคไว้เจอกันใหม่ทริปนี้เหนื่อยแน่นอนครับ เจ็บหลังด้วยไป
แค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน